กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ใกล้กับตัวอำเภอ มีภูเขาล้อมรอบ มีอากาศและทิวทัศน์ที่สวยงาม เมื่อใครได้มาเห็นก็จะต้องติดใจในความงามของธรรมชาติที่กำลังอวดโฉม เสน่ห์หลักๆของหมู่บ้านนี้ก็คือน้ำพุร้อน ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาที่ห่างออกไป เมื่อชาวบ้านเห็นว่าหมู่บ้านของตัวเองมีแหล่งธรรมชาติที่ทรงคุณค่า จึงได้มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแล โดยเฉพาะต้นกำเนิดของน้ำพุร้อน ที่เป็นแหล่งน้ำแร่ชั้นดี และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นำรายได้มาสู่ชุมชน ชาวบ้านได้แต่งตั้งให้ชายชราคนหนึ่ง มาดูแลบริเวณน้ำพุร้อน ผู้เฒ่าจะคอยตักใบไม้ที่ล่วงหล่นลงไปด้วยความใส่ใจ พร้อมทั้งทำความสะอาดก้นบ่อให้มีความสะอาดอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีการจัดการเช่นนี้ จึงทำให้บ่อน้ำพุร้อนและน้ำแร่ที่ใช้ดื่มกินนั้นมีคุณภาพที่ดีเยี่ยม ทว่าเมื่อวันเวลาผ่านไป และมีนักท่องเที่ยวมาชมมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็ต้องเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายในเรื่องการจ้างงานเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว ทำให้ชาวบ้านได้รับการมอบหมายให้บริหารจัดการกลับรู้สึกกลุ้มใจ ในที่สุดปัญหาของการขยายตัวของการท่องเที่ยวก็มากเกินกว่าที่พวกเขาจะดูแลได้ทั่วถึง ชาวบ้านที่ช่วยกันอนุรักษ์บ่อน้ำพุร้อน จึงนำเรื่องไปปรึกษาคณะฝ่ายบริหารของอำเภอ และขอให้พวกเขาเข้ามาช่วยดูแล ทางอำเภอจึงได้เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาในหลายๆด้าน หนึ่งในนั้นก็คือการปลดพนักงานให้น้อยลง ผู้บริหารทางอำเภอมีมติให้ยกเลิกการจ้างพนักงานหลายตำแหน่งที่เห็นว่าน่าจะลดค่าใช้จ่ายได้ รวมทั้งการปลดผู้เฒ่าที่คอยตักใบไม้ในบ่อน้ำพุร้อนออกไปด้วย เพราะพวกเขาเห็นว่าเป็นการเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุ ใหม่ๆทุกอย่างเหมือนจะดำเนินการไปได้ด้วยดี แต่จู่ๆก็มีเหตุการณ์ที่สร้างปัญหายิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะน้ำพุร้อนและน้ำแร่นั้นส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วทั้งลำน้ำจนไม่สามารถนำมาดื่มกินได้ ทำให้นักท่องเที่ยวพลอยลดน้อยลงไปด้วย เมื่อเหตุการณ์ถึงขั้นวิกฤต เหล่าผู้บริหารชุมชนจึงได้เรียกประชุมชาวบ้านเพื่อหารือ พวกเขาคิดว่าจะไม่ขอพึ่งผู้มีอำนาจทางอำเภออีกต่อไป เพราะได้ประจักษ์แล้วว่าการทำชุมชนให้เข้มแข็งนั้น ท้ายที่สุดคำตอบก็อยู่ที่ชุมชนนั้นๆอยู่ดี ผู้ที่เป็นหัวหน้าชุมชนได้หารือถึงวิธีที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำให้หมดไป แต่ไม่ว่าแต่ละคนจะเสนอทางออกอย่างไร ก็ดูเหมือนจะไม่ได้คำตอบที่น่าพอใจจากที่ประชุม เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปได้สักครู่ ก็มีเสียงผู้เฒ่าท่านหนึ่งที่เป็นนักปราชญ์ประจำชุมชนได้กล่าวขึ้นว่า อันที่จริง การแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำให้กลับมาใสสะอาด และให้น้ำแร่มีรสชาติดีเช่นเดิมนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย แก้ไขอย่างไรดีคะท่านผู้เฒ่า ผู้บริหารชุมชนท่านหนึ่งก็ได้ถามขึ้น ก็แค่กลับมาจ้างผู้เฒ่าที่คอยดูแลและตักใบไม้ออกจากบ่อน้ำพุร้อน ให้กลับมาทำงานเหมือนเดิม ปัญหาที่กังวลก็จะหมดไปในทันทีทันใด มันจะง่ายถึงเพียงนี้เชียวหรือท่าน ไม่ใช่เพราะเราไม่มีเงินจ่ายพนักงานดอกหรือคะ มีผู้โต้แย้งขึ้น เอาอย่างนี้ ถ้าไม่เชื่อว่าต้นเหตุมาจากการไม่ดูแลบ่อน้ำพุร้อนให้สะอาดแล้วล่ะก็ให้ส่งคนไปตรวจดูได้ ที่น้ำเน่าก็เพราะพวกเราไม่จ้างคนเฝ้าบ่อ เป็นเหตุให้ใบไม้ที่หล่นลงไปในบ่อทำให้น้ำเน่าเสีย ส่งผลให้น้ำที่ไหลไปในที่ต่างๆพลอยมีกลิ่นเหม็นและดื่มไม่ได้ตามไปด้วย แต่ถ้ากลับมาแก้ไขที่ต้นเรื่อง คือการดูแลและตักใบไม้ออกจากน้ำดังเดิม ทุกอย่างที่ทำให้ปวดหัวก็จะยุติลงได้ เมื่อได้ฟังความคิดเห็นจากนักปราชญ์ที่พวกเขายอมรับ ฝ่ายผู้บริหารจึงได้ส่งตัวแทนที่ดูแลคุณภาพน้ำไปสำรวจในทันที เหตุการณ์ก็เป็นจริงดังที่ว่า เพราะหลังจากที่ไม่ได้ว่าจ้างผู้ดูแลบ่อน้ำ ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงไป ก็ทับถมกันจนทำให้น้ำเน่าเสีย ในที่สุดคณะผู้บริหารชุมชนจึงได้จ้างผู้เฒ่าที่เคยดูแลบ่อน้ำตั้งแต่แรกให้กลับมาทำงานเหมือนเดิม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน น้ำที่เคยขุ่นก็กลับมาใสสะอาด กลิ่นที่เคยเหม็นก็ค่อยๆหายไป สามารถนำน้ำมาดื่มได้ และมีรสชาติดังเดิม ทำให้นักท่องเที่ยวกลับมาเยือนหมู่บ้านของพวกเขาอีกครั้ง ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ล้วนมีความสัมพันธ์ต่อกัน หากสิ่งหนึ่งได้รับการกระทบ อีกสิ่งหนึ่งก็ย่อมกระเทือนตามเสมอ ดอกหญ้าบนยอดเขา ย่อมทำให้ภูเขาดูสวยงามขึ้น พื้นที่ที่แห้งแล้ง ก็ย่อมทำให้สรรพสิ่งดูเหือดแห้ง ดูเหี่ยวแห้งและตายลง ความดีงามที่เราช่วยกันสร้างสรรค์ ย่อมช่วยประคองโลกนี้ให้เสื่อมช้าลง ความชั่วร้ายที่ปรากฏ ย่อมทำให้โลกต้องดำรงอยู่ด้วยความหวาดกลัว